โอ้ยตอนนี้เขากดผลให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับผมบอกเลยว่า แทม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  ไหนว่าผลไฟนี่ครับผมได้ผลไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับผลไฟถาวรเลยนะทุกคนอ่ะทีนี้ผมก็มีผลไฟแล้วทุกคนดูไอ้ดีไก่ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับนายฟ้อนต์แห่วันนี้นะครับผมมากับผมอีกแล้วนะซึ่งวันนี้เราอยากได้ผลไฟมากๆผมมีร้านหลับนอนร้านหนึ่งร้านหลับนอนร้านอะไรร้านหลับนอนก็คือจริงๆมันก็คือร้าน SleepShop นั่นเองนะครับ เป็นร้านที่ผมจะไปกดผลไฟในวันนี้นะครับผมโอเคแล้วก็มาดูกันเลยว่าร้านจะบริการไวแค่ไหนนะครับแล้วก็บอกเลยว่าร้านนี้ไม่โกงไม่เกรียน 100% ครับผมโอเคไปถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ครับและเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ค้นหาไปใน Facebook เลยนะครับว่า SleepShop นะส่วนใครที่แบบว่าไม่อยากค้นหาเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ทางใต้ล่างคลิปนะครับจากนั้นก็จะเจอเพจนี้เลยครับผมที่จะมีคนกดถูกใจมากกว่า 5,400 คนนะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยเสร็จแล้วนะครับนี่ครับทุกคนบริการกดผล map Blox Fruits นะครับดูราคาต่างๆได้เลยบริการกด game pass map Blox Fruits นะครับบริการกดเพชร All Star ด้วยนะครับ rate 8โอ้โหสุดคุ้มเกินนะครับไปร้านอะไรมันจะคุ้มได้ขนาดนี้วะเนี่ยทุกคนมาส่งข้อความกันเลยนี่ครับผมแล้วก็บอกไปว่ากดผลถาวร map Blox Fruits นะครับโอเคครับสวัสดีครับ สนใจกดผล ไฟใน Blox Fruits ครับผมงับอ่ะ งับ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 ระหว่างนี้นะครับเราก็รอทางทีมงานตอบนะเดี๋ยวผมเต้นสาวบางโพให้ทุกคนรอแล้วกันนะคิวโกหน้ากลมผมยาวต้องตาเฮ้ยเอาตอบแล้วโอ้โหตอบไวเกินนะครับผมยังเต้นไม่จบเพลงเลยนะครับ โอเคเขาบอกว่า65 บาทครับแล้วก็โอนเงินไปในนี้ได้เลยนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการโอนเงินนะคะโดยการผ่าน TrueMoney Wallet นะมีบัญชีธนาคารก็สามารถโอนได้นะคะผมธนาคารเขาก็รับนะโอเคเดี๋ยวผมโอนผ่าน TrueMoney Wallet ละกันขอเวลาสักครู่นะครับนี่นะทุกคนเข้าแอป TrueMoney Wallet แล้วก็กดโอนเงินแล้วก็ใส่เบอร์นี้ไปเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมเช็คชื่อตอนกดโอนด้วยนะมันจะมีชื่อบอกนะครับเจ้าของบัญชีก็ชื่อนี้นะถ้าไม่ใช่ชื่อนี้อาจจะแปลว่าโอนผิดนะครับระวังด้วยเด้อโอเค095จำนวน65 บาทนะครับกดโอนเงิน ผมใส่ผิดอันนึงผมใส่เบอร์ผิดเรียบร้อยนะครับผมยืนยันการโอนเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งสลิปให้กับทางร้านด้วยนะครับมาเดี๋ยวผมกดบันทึกสลิปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมส่งไปเลยนี่สลิปมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะ นี่เลยส่งไปแล้วนะครับสลิปแบบนี้นั่นเองนะทุกคนโอเคโอนเรียบร้อยครับผมโอเคเขาบอกว่าแจ้งตามที่ผมถามให้หมดนะครับเพื่อความเร็วในกดหากเล่นในโทรศัพท์ให้ add เพื่อนนี้มือถือนะครับให้ add เพื่อนนี้นะครับแต่ผมเป็นในคอมนะมาแล้วแจ้งชื่อในเกมหากเล่นในคอมให้แจ้งว่าคอมสามารถเข้าลิงก์ได้เลยโอเคผมก็จะแจ้งไปเลยว่าคอมชื่อในเกมถ้าเราทำแบบนี้นะครับเพื่อความรวดเร็วนะมังกี้ V อะไรวะ3ป่ะวะ V อะไรสักอย่างจำชื่อในเกมตัวเองไม่ได้อ๋อ X99 เรียบร้อยครับแล้วก็กดเข้าลิงก์เซิร์ฟนี้ไปได้เลยนะครับถ้าสำหรับใครที่เล่นในคอมนะกดเข้าลิงก์ที่เขาส่งมาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะเด้งเข้าเกมนะ รันราโอเคครับผมมาเรียบร้อยทีนี้เราก็รอทางแอดมินกดผลให้เลยนะคะเขาบอกว่าอะไรอ่ะแป๊บนึงนะโอเคครับเข้าเลยโลกเก่านะครับโอเคครับเข้าแล้วงับโอเคเดี๋ยวเราจะไปเช็คผลด้วยนะครับว่าผลมาหรือยังนะทุกคนโอ้ยตอนนี้เขากดผลให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราทำการไปกดเช็คกันเลยดีกว่าจ้ะไปเช็คกันเงี้ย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 ไปครับไปเดี๋ยวเราไปเช็คผลกันเลยมาแทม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 ไหนว่าผลไฟนี่ครับผมได้ผลไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับผลไฟถาวรเลยนะทุกคนอ่ะทีนี้ผมก็มีผลไฟแล้วทุกคนดูไอ้ดีไก่ผลถาวรเพียบนะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเป็นไงร้านนี้นะครับผมบอกเลยว่า เอาคอผมเป็นประกันได้เลยครับไม่โกงไม่เกรียน 100% ครับผมสามารถมาใช้บริการกันได้เยอะๆที่ทาง SleepShop กันเลยนะครับผมร้านดีๆฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณผู้ชมกันด้วยนะครับห้ามพลาดที่จะไปอุดหนุนร้านนี้ลิงก์อยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยครับผมสนใจอะไรก็สามารถไปสอบถามทางแฟนเพจกันได้เลยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งนายฟ้อนต์ด้วยครับขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายครับ